ตื่นแล้วครับผมพี่น้อง ตื่นหรือยังคะ ตื่นแล้ว มึงเนี่ย นี่ได้รถคันใหม่เพราะว่าน้องเพลงพิณไปซื้อนมเมื่อวานนะครับผม ซื้อมาหกกล่องได้รถคันใหม่เบิ่งเนี่ย พุ่น รถอยู่นี่มีแต่รถนมเด้ สิเต็มบ้านแล้ว บึ้นๆ แล้วบึ้นๆ นี่ๆ เปิดสวิตช์ จึ๊บ เหยียบ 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 เหยียบตรงนี้นี่ โอ้โห สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมทุกคน เดี๋ยวพ่อเบสสิพาน้องเพลงพิณขี่รถอันนี้เล่น เขาก็ตื่นครับผม ไม่ได้อาบน้ำกันเลยทีเดียว เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องใส่เกิบให้น้องเพลงพิณก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาให้น้องเพลงพิณขี่รถนมเล่นอยู่หน้าบ้านนะครับ โอ้ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะครับ ปกติอันฝนตกพายุเข้า เข้าคักเข้าแน่ เข้าแบบบ่บรรยะบรรยังกันเลย โอเค เอา มันจะดังปี๊ดปี๊ด ไปลุก ไปเลย ไปค่ะ โอ้ย คนมักเลยพี่น้อง ไป ลงเองเก่ง ขึ้นเองเก่ง ซุมื้อนี้ พุ่น ไป ค่อยลงไปลูก ไป ค่อยลงไป พุ่น เอ้า <laughs> โอ้ย เดินแบบไหนเนี่ย เดินลงแบบนี้ลูก มา เดินลง โอเค โอเค เก่งมาก นี่รถหนู มานั่ง มาเลย มาเร็ว มาเร็ว มาเหยียบมา เหยียบมา เหยียบมา เหยียบมายังไงคะนี่ นี่เหยียบตรงนี้นี่ ไม่เวียน เอา รถคือบอกว่า บรรยากาศช่วงเช้าๆ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับผมทุกคน โอ้ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสคัก อันนี้ก็เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับผม หม่องนี้เดี๋ยวแม่นนท์สิจะจัดสวนอยู่ครับ หม่องนี้ครับ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวมีแผนว่าจะทำปลูกพญานาคนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จัดสวนหน้าบ้านตรงนี้ครับ ท้องฟ้าเปิดครับพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆ เลยมื้อนี้ เพลงพิณจ๋า ขี่รถมาค่ะ มีแต่นั่งเป็นอย่างเดียวพี่น้อง ส่วนมากสิเหยียบบ่ค่อยเป็นดอก ฮะ ฮะ ว้า บืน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  บืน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 เลย พาตื่นเช้าพี่น้อง พามาสูดอากาศยามเช้า ไป ไป เดี๋ยวพ่อจะพาไปเดิน มาลงมา มาเดี๋ยวพ่อจะพาไปเดินข้างหน้า ไป ไปลงมา ไป ไป เอาลง ค่อยๆลง โอเค เอาเดินมา นี่ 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 เดินมา เดินมาหาพ่อนี่มา นี่ย่างมาพี้ไป ตากแดดยามเช้า <laughs> ต้องไปอยากขับรถอยู่ด้วยไง อ๋อ เราจะบืนๆเหรอ หนูเหยียบบ่เป็น เอาสุกมา สุกมา เอาสุกมาลูก สุกมา เอาบืน เอา จังไดเนาะ เอา ไปได้บ่เนาะ เอา เหยียบมาลูก เหยียบมา เหยียบมันมา เหยียบมาเนี่ย เดี๋ยวพ่อเอาอีกคันหนึ่งมาให้ เปลี่ยนคันก่อนพี่น้อง คันเดี๋ยวมันจังแรง นี่แหละ โอเค เหยียบตรงนี้ค่ะ เหยียบตรงนี้ นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่แหละ นี่แหละ เหยียบลงตรงนี้ลูกนี่ นี่ นี่ เย็น นี่ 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 เห็นไหมนี่ เหยียบบ่เป็นเด้ เหยียบมีแต่ทางเปลี่ยนอย่างเดียว เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อ่ะ บืน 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 บืนยังไง อ่ะ บืน <laughs> โอ้ย จะเอาคือหยังนี่ วัยรุ่นเด็กแว้น ขี่คันนั้นเลย ขี่คันนี้ เอา ไป ขี่มันเบิดทุกคันนั่นไป ไป ไปเลย อันนี้รถน้องนิชา น้องนิชาแบ่งมา เพราะว่าหลายคันแฮง เอาบืนบืนมาเลย เหยียบ เหยียบ เหยียบลูก เหยียบ เหยียบมาไวๆ เอา <laughs> มีแต่โยกแล้ว เอา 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 นี่เหยียบมองนี่ลูกนี่ เหยียบทางขวาเห็นไหม นี่ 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 เออ นั่นแหละ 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 นี่ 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 เห็นไหมนี่ นี่ เห็นไหมนี่ เหยียบ เหยียบไป เออ ไป โอ้ย เด็กแว้นเลย โอ้ วืน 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 วืนเลย เก่งแต่ว่า ไปใส่นอกบาดเนาะ ไปใส่อีกบาด บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม พี่น้อง บรรยากาศดีดีมื้อนี้ ปกติมันตกแบบบ่บรรยาบรรยัง ตกแฮง ตกเบิดมื้อ เพราะมันบ่เคยตก ไม่ได้เตรียมหยัง อะไรลูก หมูอะไร ไม่ใช่หมู เอาขี่มาเนี่ย เอาขี่คันนี้มาก็ได้นี่มา เอ้า บ่ต้องถอด บ่ต้องถอด ย่างมา ย่างมา เดินมา เดินมา เดินมานี่ มา เอา บรรยากาศยามเช้าครับผม ได้ยินแต่เสียงเกิบ เพื่อน ฮะ บ้าน เรียกก่อน บ้าน นี่แหละบ้าน เรียกสิ บ้าน เรียกก่อนลูก บ้าน โอ้ โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว รุ่นนี้บ่มีย่างเลย มีแต่แล่น เออ มาแล้ว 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 บ้าน บ้านลูกบ้าน มาเร็ว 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 วะ บ้าน เออ บึ้น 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 ได้ยินแต่เสียง เอ้า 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 เอา บ๊ายบายพี่ FC ก่อนลูก เพลงพิณ บ๊ายบาย เดี๋ยวหนูจะไปกินข้าวแล้วนะคะ อ่ะ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน อ่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ